อนุญาตนะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่ง กิจกรรมต่อไปนี้เป็นการ ร้องเพลงสมโภช องค์กฐินนะครับ โดย นักร้อง จากเวทีไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรนะครับ บทเพลงแรกนะครับ ชื่อบทเพลงว่าบูชาเชียงชัย นะครับ บูชาหลวงชัยหรือเชียงชัยนะครับ เป็น ผู้สร้างเมืองนะครับ ก็ เชิญพบกับ นักร้องท่านแรกเลยนะครับ
เรียกท่านนายอำเภอนะคะ อันนี้ลูกหลานของเราเอง เห็นไหมคะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจลูกหลานของเราหน่อยค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชมนันท์อินสิงห์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องหนูดี ชื่อในวงการหมอลำซิ่งนะคะ ชื่อหนูดีภัทราวลัยชัยมงคลค่ะ อายุ 13 ปีนะคะ วันนี้ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะคะ พอดีเป็นคนพูดไทยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ขออนุญาตพูดอีสานนะคะ วันนี้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ ขอขอบคุณพระอาจารย์ที่ให้โอกาสหนูค่ะ วันนี้ หนูจะมาร้องเพลงบูชาหลวงชัยสุริยงค่ะ
น่ารักนะคะ อายุ 13 ปี วันนี้รู้สึกว่าจะประหม่าเยอะ เอาใหม่
ล้อมรวมดวงใจ บูชาหลวงชัยสุริยง ผู้สร้างความมั่นคง ให้ศีขรภูมินี้ ชาติชุนบูชา ผู้กล้าสง่าชีวี จงรักภักดี น้อมใจนี้เชิดชูท่าน หลวงไชยสุริยง ดำรงตำนานผู้กล้า ช้างเผือกลุกลา อาสาครองทรงราชธา สร้างเกียรติแผ่นดิน เลื่องลือมาแต่ปางบรร จิตใจมุ่งมั่น ไม่หวั่นพลันพึ่งภัย น้อมดวงใจ บูชาหลวงชัยเจ้าเมือง ผู้สร้างความรุ่งเรืองให้ศีขรภูมิเด่นดี บุญคุณมากล้น ผู้คนโน้มดวงฤดี ด้วยอัญชลี บูชาภักดีหลวงชัย ขอบารมี ของท่านหลวงชัยสุริยง ให้บ้านเมืองมั่นคง ลูกหลานได้พบสุขใส ปลอดทุกข์ไรโศก มีโชคดังที่หวังไว้ ขอท่านจงช่วยคุ้มภัย ดลให้ศีขรภูมิร่มเย็น
เริ่มมั่นใจแล้ว อันนี้คุณครูสลาคุณวุฒิการันตีมาแล้วนะคะ ผ่านการสกรีนจากท่านมาแล้วค่ะ
น้อมดวงใจ บูชาหลวงชัยเจ้าเมือง ผู้สร้างความรุ่งเรืองให้ศีขรภูมิเด่นดี บุญคุณมากล้น ผู้คนโน้มดวงฤดี ด้วยอัญชลี บูชาภักดีหลวงชัย ขอบารมี ของท่านหลวงชัยสุริยง ให้บ้านเมืองมั่นคง ลูกหลานได้พบสุขใส ปลอดทุกข์ไรโศก มีโชคดังที่หวังไว้ ดลให้ศีขรภูมิร่มเย็น ขอบคุณค่ะ
ไปได้ด้วยดีค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ อันนี้ไม่ใช่เพลงของน้องนะคะ คือเอาเพลงของพี่
ครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านกิติสัตย์ซื่อนะครับนายอำเภอศีขรภูมิ ได้มอบรางวัลเป็นขวัญ
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจให้กับนักร้องหนูดีนะครับ ภัทรวลัยชัยมงคลนะชื่อนี้นะครับติดตามใน YouTube ได้นะครับเสียงดีเสียงเพราะการันตีจากคุณครูสลาครูสุนารีอาจารย์โนตเชิญยิ้มนะครับนี่ผ่าน เวิร์กพอยต์นะครับมาเป็นที่เรียบร้อยการันตีได้นะครับถ้าไม่ติดโควิดนะครับคิวจะเยอะมากนะครับและนานมากตลอดทั้งปีนะก็ขอเป็นขวัญกำลังใจให้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้อง
ขอบคุณค่ะ
หนูดีนะครับ